สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tekken 8 ครับ ฟังไม่ผิดครับ นี่คือ Tekken 8 ซึ่งพี่นัทได้สิทธิ์ในการทดสอบนะครับ Playtest ในช่วงวันที่ 29 ถึง 31 กรกฎาคมนั่นเองครับ นี่คือเกมต่อสู้ที่คนทั่วโลก <laughs> คนทั่วโลกไม่ใช่ทั่วโลก คนทั่วโลกรอคอยนะ ก็เป็นหนึ่งใน top 3 ของเกมต่อสู้แหละ Mortal Kombat Tekken Street Fighter วันนี้เราได้ทดสอบกันครับ แบบตัวเป็นๆ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครที่ให้เลือกในช่วง Closed Beta หรือทดสอบเนี่ย มีทั้งหมด 16 ตัวนะครับ เป็นตัวที่เขาปล่อย teaser มาหมดแล้ว มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างครับอสึกะฮัวหรางเซียวหยู จิน คาซึยะ คิง พอล ไบรอันนะครับ คราดิโอ ลอ แจ็ค8นีน่า จุน นี่ตัวนี้เด็ดมาก คนเล่นเยอะมาก เลลอย ลาส ลิลี่ครับ ถามว่าพี่นัทเล่นตัวไหนเป็นมากที่สุดก็ต้องเป็นลอ คือตัวที่เล่น main ใน Tekken 7 แต่ว่าคือต้องบอกว่า Tekken 8 มันมีระบบ Heat เข้ามา ซึ่งมันทำให้ moveset เปลี่ยนหมดเลย ก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วนะครับ เพราะว่า Playtest ต้องเล่นกับ player จริงๆ เท่านั้นทั่วโลก ก็จะมาแนะนำระบบ Heat ก่อนว่าระบบ Heat คืออะไร หลายคนเคยเล่น Tekken ภาคก่อนๆเนี่ยจะมีระบบ Heat มาก่อนแล้ว แล้วเขาเอากลับเข้ามานะครับ Heat เนี่ยมันคือหลอดสีฟ้าที่โผล่อยู่ใต้หลอดเลือดเราเห็นไหม ถ้าเรากด R1 หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะติดไฟครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งตอนที่ติดไฟแบบนี้จะเป็น moveset ตึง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  combo นั่นเอง แต่จะบอกว่าใน 1 รอบเนี่ยใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้นครับ ถ้าเราตายรอบหน้าถึงจะใช้ได้ใหม่ประมาณนี้ แต่ข้อดีของ Heat ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ติดขึ้นมาเนี่ยศัตรูกันก็จริงแต่จะเสียเลือดครับ การต่อยจะต่อยทะลุครับเหมือนแบบกันก็ต้องเจ็บอะประมาณนั้น แล้วก็สามารถไปกดเชื่อมกับท่าต่างๆ ให้กลายเป็น combo ได้ด้วย อย่างเช่น เตะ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 แล้วก็ฟาดด้วยท่านี้เข้าไป combo ประมาณนี้นะครับ เอาละครับผู้เล่นคนแรกมาจากอเมริกาเหนือมาแล้วอ่ะ ดูซิว่าเขาคือใคร เขาคือจินที่มีพลังต่อสู้ 4,000 49,000ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว กู18,000เขา49,000เขาเลื่อน rank เป็น brawler แล้วคือเขาน่าจะเล่นเก่งมากด้วยนะครับ แค่เห็นกูก็ไม่อยากจะ คือ Tekken เนี่ย ถ้าเจอ pro player เนี่ย คุณโดนพลาดทีเดียวคุณไม่ได้ลุกขึ้นมาเลยนะ ครึ่งหลอดแน่นอนครับฮันน่ะเอาก่อนวะโดนทุ่มครับน่าเรียบร้อยกูลอยยาวๆโคตรเหนียวอ่ะไอ้เหี้ยไปครับ ตามไปฟาดครับ โอ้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 ใช้ท่าไม้ตายได้นะครับแต่เหมือนจะโดนก่อนครับ ชุดใหญ่ฮะ ไม่ได้ลุกครับ อ้าวว่าววะเนี่ย โอ้ยเฮียกูว่าว ตายเลยครับผม โอ้ยโดนทีหนึ่งนี่ยาวเลยครับ ครึ่งหลอด เอาหลุด เราก็มีคอมโบของเรานะแต่ บอกตรงว่า ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ มันกันได้หมดเลยไอ้เหี้ยแม่งเหนียวมากกูตายแล้ว รอดยากนะครับโอ้โห ไอ้เหี้ย พลาดทีเดียวครึ่งหลอดไม่ได้ลุก โอ้โห ทุ่มครับ แหกเอาวะกลับมา1-1เกมมันยังเดือดอยู่เว้ย โอ้ยเอ้ยโดนแล้ว ยาวเอาไม่โดนว้าวว้าว ถามจริง เรียบร้อย ทุ่มทีนึง เรียบร้อยครับ 3-1 ครับสำหรับเกมแรก โอ้โห เหนื่อยยาก ผมไหวเราต้องสู้2ใน3นี่มันเพิ่ง 1-0 เอาหน่อยวะ พี่รอสู้เขาหน่อยลูก คือไอ้เหี้ยพลาดทีหนึ่งแม่งครึ่งหลอดจริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ ต้องฝึกกระดึบสไลด์บ้างแล้วว่ะ ล่วงไปเลยลูกไม่ต้องลุกขึ้นมา โอ้ย จับทุ่มไม่ให้จับเตะ โอ้เฮียโดนอีกแล้วกู นอนยาวๆเลย ไม่ได้ลุกครับ โอ้โหโดนท่าไม้ตายด้วยเฮีย ชุดใหญ่เลยกู ผมมาเหมือนผมมาโดนกระทืบอะทุกคนมากระทืบออกคลิปให้ดูสู้ pro player ไม่ได้จริงครับ จับทุ่มก่อนเลยครับ เอาว่ะ10 combo ได้ใช้งานครับ เรียบร้อยย่ำหน้าไปที เอาไหนวะ อุ้ยอีกแล้วครับผม ครึ่งหลอดจ้า ชุดใหญ่ครับว้า โอ้โห เฮ้ย 2-1โอ้โห ลุกขึ้นมา โอ้ยเฮียโดนเตะกิ้งมันผลักเลย ไม่ได้ครับคือถ้าพลาดที่โดนพันนิชตลอด ไม่โดนอีกอะเฮียเอ้ยช้าไป ว้า เรียบร้อยครับ you lose แพ้เรียบร้อยฮะไม่มีโอกาสแก้ตัวก็ต้องกลับไป standby เพื่อรอคู่ต่อสู้คนใหม่ขนาดเอาพี่รอมานะยังเอาชนะใครไม่ได้ครับมันน่าเศร้าเหลือเกิน ไปเปลี่ยนตัวแล้วกัน ไปเล่นตัวที่แบบ <laughs> คือจะไม่บอกว่ามีโอกาสนะไปเล่นตัวอื่นบ้างให้คนอื่นเห็นบ้างนี่มาเล่นจุนที่กูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวมาดูว่าจุนเล่นยังไงครับแต่ผมบอกตรงผมเล่นไม่เป็นนะมาแล้วครับคู่ต่อสู้คนที่2จากเอเชียเล่นผ่านเครื่อง PlayStation เจอกันหน่อยฮะเจอกับจุนที่เล่นไม่เป็นจุนเจอนีน่าพลัง 64,000 นี่มึงหนักกว่าเมื่อกี้ overwhelm ทุกอย่าง S บวกหมดกูจะเหลือเฮียอะไรละคราวนี้ถือว่ามาโดนนีน่ากระทืบให้ดูครับ โอ้โห ชุดใหญ่แล้วฮะ โอ้โหดู เขารวบผมโอ้โห ชุดใหญ่อะคะน้อง นี่ไงล่ะ วาย สู้เขาลูกจุน ชนะสักหนึ่งกูก็พอใจแล้ว มาแล้วครับ พลังแห่งแสง ไปเกิดใหม่ซะ มาว่ะ แต่ตาแรกเขาจะดูเชิงเราเฉยๆพวก pro player นั่นไงมาแล้ว เอาแล้ว ชุดใหญ่แล้ว <laughs> ชุดใหญ่แล้วครับ โอ้โห เอากระตุก โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหเบาได้ก็เบาบ้าง ถ้ากูโดนเตะลอยเมื่อไหร่ก็คือกูจมดินแล้วล่ะ เหี้ยไม่ได้ลุกเลย ทำไมที่กูซ้อมเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดวะปุ่มอะเหี้ยตายตายตาย สู้เขาลูกโดนต่อยตายกูว่าแล้ว 2-1 ครับ ไอ้เหี้ย โอ้ย ลุกขึ้นมาสิแม่เอ้ย โอ้โหไม่ได้ขยับอะครับ สู้ไม่ได้ครับ แต่ว่านี่เพิ่ง 1-0 เท่านั้นว่ะ กูไม่เคยกลัวมึงอยู่แล้วนีน่า กูเล่นเป็นไหมเนี่ยแล้วไอ้ท่าแบบฟิงฟิงฟึ้งฟึ้งอะไรหายไปหมดวะ นี่ไงล่ะ มา โอ้โห ทุ่มครับ X นี่ไงล่ะมึง อย่ามาดูถูกวิชาของจุน โอ้เละ ครึ่งหลอดหายปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย มาสิมา เข้ามากูยังสู้จิตวิญญาณนักสู้กูยังอยู่ เข้ามาไปเกิดใหม่ซะ เฮ้อกูไปเกิดด้วยมา โหมันปัดขาเราล้มอ่ะ ได้ด้วยเหรอ โอ้โหอะไรอ่ะ ทุ่มครับ โหแขนหัก นี่ไงล่ะมึงเอาว่ะมีสิทธิ์ไว้ทุกคน โอ้ยเฮีย จับทุ่ม ทุ่มครั้งที่สอง โอ้ย พลาดละกู ตายดิโอ้เสียดายแม่งเอ้ยแม่งนอนกวนตีน อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยโดนทุ่มอีกแล้ว แขนหัก โอ้ย ไอ้เฮียโดนกระทืบตายแม่งเอ้ย เจ้าได้ไปสู้เขาแต้มศูนย์น่ะเขาแต้ม 60,000 น่ะมึงบ้าปะเนี่ยนี่คือ2เกมผ่านไปนะครับผมก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามือใหม่ถ้ามาเล่นออนไลน์ก็คือท้อแท้ <laughs> แต่ไม่ยอมท้อถอยเรากลับไปเปลี่ยนตัวตัวที่3มาครับกูไม่มีตัวไหนเลยกูเอาฮาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นแจ็คแม่งเลยคืออย่างน้อยแจ็คเนี่ยเอากำลังเข้าว่าทุกคนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแจ็คเนี่ยเขาพัฒนามาทุกภาคนะคุณเข้าใจป่ะภาค7ก็เป็นแจ็ค7ใช่ไหมภาค8ก็เป็นแจ็ค8เขามีฟังก์ชันใหม่ๆซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าคือฟังก์ชันอะไร <laughs> เล่นไม่เป็นครับมาแล้วว่าเหยื่อของแจ็ค8ทุกคนเขาคือเหยื่อของแจ็ค8จุนโอ้ยพลัง 20,000 เด้อของผมมาเขียนว่าพลัง 19,000 ก็จริงแต่ผมกากมากทุกคนนะเจอกู ระบายความเครียด ระบายความเครียด โอ้ยโดนทุบ ทุ่มครับ สู้เขา ว้าเหยื่อของแจ็คแปด <laughs> ไอ้เหี้ย ลุย เหยื่อของแจ็คแปด ต่อยขาล่าง เหยื่อของแจ็คแปด ทุบหน้าเข้าไป โอ้ วาย สู้กลับดิวะ โอ้ยเหยื่อของแจ็คแปด กดท่าไม้ตายไม่ติดจ้า 2-1 นะครับ ทุ่ม ต่อยขา ทุบกลับครับแล้วต่อยอย่างหนัก เหยื่อของแจ็คแปด กูขอระบายอารมณ์หน่อย โอ้ยเฮีย จับทุ่ม โอ้ยเฮียโดนอีกแล้ว combo ชุด ไอ้พวกนี้แม่งรู้ combo หมดจริงนะ ตายครับ โอ้โห พวกคุณฝึก combo กันมาอย่างดีไม่ต้องมาปลอบใจกูแต่เพิ่ง 1-0 เว้ย เหยื่อของแจ็คแปดมันยังไม่จบแค่นี้ว่ะ <laughs> มาโดนลุมกระทืบแท้ๆ
Round one. Fight.
ทุบหัวแม่ง โอ้โหเฮียชุดใหญ่จริงว่ะ โอ้ยให้กูสู้บ้าง โอ้ย บ้าไปแล้วทุกคน ไม่ได้ยืนไม่ได้ขยับ ทุบหน้าแม่งก่อนทีนึงอะ พุ่มครับ ต่อยกลับไปเลยว่ะ เดือดเดือด ต้องสู้ด้วยหมัดเคาน์เตอร์ครับแล้วก็ทุ่ม ซุ่มสองที เอาโดนทุ่มกลับ ต้องเล่นแบบนี้ว่ะแม่งเพราะมันแบบมันเร็วกว่าเราอะ พอเขาเปลี่ยนท่าเราก็เปลี่ยนท่าเล่นครับ โดน กูอะโดน ทุ่ม นี่ไงล่ะ ได้ว่ะเฮ้ยทุกคนพี่นัทกลับมาแล้วเหยื่อของแจ็คแปด ได้แต้มแล้ว น้ำตาจะไหล ต้องมีรีแมตช์ครั้งสุดท้ายครับ มา คือมันก็ต้องอ่านเกมกันนะ วาย เขาทุ่มเราครับ โอ้ยเพิ่งตายเด้อ โดน นี่ไงล่ะถ้าไม่ตายครับ ปืนใหญ่โปรตอนแจ็คแปดจงทรมานมันเหยื่อของแจ็คแปด ตายไปซะไอ้เชี่ยไม่ตายเหรอ ทุบมัน อย่าเพิ่งใช้ท่าไม้ตายกับกู เหยื่อของแจ็คแปด โอ้โดนทุ่ม วาย ชุดใหญ่ครับ เรียบร้อยครับผม 2-0 คือแจ็คมันมีความอึดเป็นข้อดีอยู่แล้วนะ จับทุ่มครับ วายโดน ฮันแน่ มันเริ่มเข้ามาจับทุ่มหมดแล้วตอนนี้
Round 4. Fight!
มาดิครับผม มาว่ะ ก็ต้องแก้เกมกันบ้างน้อง เฮียกดทำไมตายไม่ได้เลย
Final round.
Final round
Fight!
ทุ่มรัวๆเลยนะ สักหนึ่งไหมมึงอะ ทำไมตายกันครับ สวนกลับมาให้ได้นะ วายแพ้ อดได้เหยื่อของแจ็ค8เลยทุกคน แพ้ 2-1 ครับต้องยอมเขา เขาตึงจริง โอเค นี่คือ3แมตช์ ที่ให้คุณได้เห็นนะครับภาพรวมของ Tekken 8 ของมือใหม่ ย้ำก่อนว่าของมือใหม่คือต้องกลับไปฝึกใหม่หมดเลย moveset ต่างๆ ไม่เหมือนเดิมเลย พอมันมีระบบ heat เข้ามาบางท่ากดปุ๊บมันกลายเป็น heat เลย ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจจะใช้ด้วยแต่ว่ามันเหมือนแบบต้องไปนั่งดู moveset อีกทีหนึ่งอะแล้วก็พยายามฝึก combo เยอะๆครับ ก็ใครที่สนใจ Tekken 8 นะ อยากจะลงไม้ลงมือเองดูพี่นัทเล่นกากจังเลย ผมทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอซื้อมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ส่วนพี่เล่นให้ดูแล้วใน Playtest หวังว่าจะได้เห็นว่ามีอะไรดีไม่ดีในเกมนี้บ้าง ส่วนตัวพี่ก็รู้สึกว่ามือใหม่ก็จะเหนื่อยนิดนึงสำหรับเกมต่อสู้แบบนี้นะ ต้องไปฝึกเยอะๆก่อนจะมาเจอคนจริงๆนะครับ ไม่งั้นจะโดนกระสอบทรายแบบพี่แจ็ค8เหยื่อก็คือแจ็ค8นี่แหละครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ